มาแล้ว ออริออน มันไม่มีเนี่ยมันสุ่มตัวให้มันมันจะสุ่มตัวให้ระบบมันจะสุ่มตัวให้ แป๊บหนึ่งลูกพี่ เนี่ยมันข้ามได้ปะเฮ้ยได้วะเจ๊ขี้เอาขับสิครับรออะไรอ่ะ อ๋อเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วจ้า เฮ้ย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  ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้ากดอันนี้คืออะไรวะ เกาะมาอ๋อเกาะเพื่อนเฮ้ยเท่เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยเรียบร้อย เออเรียบร้อยอะโดนควันไปดิ เฮ้ยเพื่อนไม่เฟี้ยวอ่ะเกาะได้ด้วยวะ หวานเอาควันไปกิน โอ้รถแรง เออ โอ้ยเจ๊เพื่อนมันเกาะเรามาว่ะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ไหนเพื่อนอยู่ไหนวะเราไปด้วย โอ้เขาเป็นต่างกันนี่วะ มาแล้วโอ้ตัวสตัน เฮ้ยไม่ข้าม
เย็ดเปียด
วิ่งเดียวกัน โคตรมันเลย อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ เอ้ยว่ะเราอันดับหนึ่งว่ะตอนนี้อ้าวโดนแซง เอามาเอามันข้ามได้ด้วยเหรอเอาเพิ่งรู้นี่นี่ เอาไม่ได้อยู่ว่ะของเราไม่ได้ ไอ้นะจ้า เฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะน้อง เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ยมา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  อุ้ยโดนหมอก เอาแล้วยังไงอ่ะ <laughs> ข้ามได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมยังไม่เห็นเรายังไม่หยิบยังยังไม่ได้หยิบได้พิสายเลยวะ หยิบได้แต่หมอกมันก็จะปลาอะไรเยอะแยะใช่ไหม กูโดนสโลว์ด้วยวะ เฮ้ยเอาวะ โอ้ยโดนแซงโอ้ ไอ้ละจ้า ก่อมาไอ้หนู ว้าวที่หนึ่ง โคตรมันเลย อ้าวเรียบร้อยอ๋อถูกแล้วเนี่ยครบสองรอบแล้วนี่ ที่หนึ่งอะครับ ใช่ปะมันต้องที่หนึ่งดี เนี่ยเล่นแพนด้าแม่งอย่างมันเลยมันก็โดดข้ามได้อะ <laughs> เต้นรอได้ปะ ไหนมันเต้นรอได้ปะ ที่หนึ่งอะครับน้องๆโอ้โคตรมันเลยวะ <laughs> เออที่หนึ่งเว้ย